เพราะคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา
เอาทำไมไกลอ่ะ เอาทำไมไกลอ่ะ เดี๋ยวนะคะ
เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกที่ ราณีหลากหลาย ผมขอ ฝากน้ำเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อย ขอบคุณครับ ขอบคุณแฟนทุกคนนะครับ ขอ อยู่ แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือเดา ความใคร เพราะคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ที่เป็นแรงใจให้ผมดัง มา โอ้ เทวา สถิตฟ้าฟ้า ลมภัยท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ โอ้ โอ้แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใคร เพราะคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ที่เป็นแรงใจให้ผมดังมา ขอองค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา
นักร้องคนนี้ จะอยู่ได้นานแค่ไหนอยู่ที่กำลังใจของทุกคนปรบมือดังๆกับนัน อนันต์อาศัยไพรพนาหรือว่านันไมค์ทองคำครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันเนาะถ่ายรูปใช่ไหม
ถ่ายถ่ายรูปไหมพี่หรือว่ายังไงละ
ตอนนี้กี่กี่โมงแล้วครับ
เอ่อน้องนันยังมีเวลาไหมลูก
ขอดู
เที่ยงครึ่งนะอีกครึ่งชั่วโมง
ขอดูเวลาหน่อยครับแม่
วันดีวันดีช่วยดูให้พี่หน่อย
ตอนนี้เวลาเที่ยงครึ่ง โอเคนะครับวันนี้เดี๋ยว ไปถ่ายรูป
อยากให้ไปถ่าย
ถ่าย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 รูปก่อนครับเดี๋ยวค่อยถ่ายครับ
ลูกรถติดนะ
วันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่ดานะครับขอบคุณแม่สีครับทุกคนนะครับแม่แม่เจ้าภาพที่จัดงานวันนี้วันวาเลนไทน์ครับ
อันนี้เที่ยงครึ่งลูก ไม่ต้อง ลูก ตอนนี้เที่ยงครึ่ง อ๋ออันนี้เพิ่งเที่ยงครึ่งเนี่ยเราลงไปถ่ายรูป
เอ่อถ้าถ้าถ้าออกจากนี้บ่ายสามทันไหมเอ้ย
อันนี้ลูกอันนี้เที่ยงครึ่ง
เอาออกจากนี้บ่ายสองแล้วกันเนาะโอเค
แม่ไปตรงนู้นเลยค่ะแม่ ไปถ่ายตรงนู้น
โอเคครับไป
โอเคครับ
ไปแม่นี่เอ่อทำเวลา